สวัสดีค่ะ โค้ช P'aom นะคะ วันนี้เรามา talk กันบ้างนะคะ หัวข้อของวันจันทร์นะคะ Happy Monday นะคะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ ทั้งคนไทยแล้วก็สปปลาวนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ แต่สปปลาวน่าจะติดตาม card reading card reader card reading นะคะ โทษที ก็เปลี่ยนมาใช้บลูทูธนะคะ ไม่ถนัด ลองดูนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของอนาคตการคาดคะเนนะคะ การคาดการณ์วิถีของโลกต่อไปในประเทศไทยนะคะ คิดว่าตอนนี้มีคนตื่นตัวไปเยอะแล้วล่ะกับสถานการณ์นี้นะคะ ที่เราจะพูดถึงกัน ต้องขออภัยจะมีเสียงรถหน่อยนะ เพราะอัดข้างล่างนะคะ พูดถึงวิถีในอนาคตนะคะวิถีในอนาคตไม่ได้หมายถึงอาชีพนะคะ แต่รูปแบบของการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตที่อาจจะไม่ใช่ใช้ชีวิตแบบว่า แต่คล้ายๆว่ามันก็มันก็มีส่วนนะคะ ผสมเป็น แต่เราจะพูดถึงเรื่องของแพคเกจจิ้ง พูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์มากกว่าที่คนจะให้ความสนใจ แล้วรวมไปถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยนะคะ ลองดูว่าเป็นการเหมือนนั่งคุยกันนะคะ เป็นวิถีคาดคะเนแล้วกันนะคะ จะใช้คำ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้าน วิถีคาดคะเนเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ไม่สามารถที่จะไปตรงกับคนได้ แล้วก็เหมือนว่าพี่พี่น้องนั่งคุยแล้วกันนะคะ พี่น้องนั่งคุย วันนี้นะคะ บายโค้ช P'aom เนาะในช่องนี้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ MukMuay Channel คือมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ P'aom เขียนอะไรก็คือเขียนนี่นะคะเออเขียนช่องเฉยๆแล้วก็เขียนหัวข้อเดี๋ยวลืมอ่ะนะคะ ก็คือประมาณว่าต่อไปนะคะในอนาคตนะคะ อันใกล้อาจจะเป็นปีหน้าหรือจริงๆปีนี้หรือจริงๆปีที่ผ่านๆมา คุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตของผู้คนนะคะ สังเกตเอาแค่ในประเทศไทยเราดีกว่านะคะ ไม่ไม่พูดถึงต่างชาตินะคะ ไม่พูดถึงทั่วโลก คนเริ่มมากลับมาใช้ด้วยเกิดอาจจะเป็นด้วย วิกฤตนะคะ วิกฤต วิกฤตที่เกิดขึ้นกับ มวลมนุษยชาติเลยใช้คำอย่างนี้ เพราะว่ามันเกิดขึ้นทั่วโลกจากสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การเมือง ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของภัยธรรมชาติ อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มลภาวะอะไรต่างๆ ที่มัน เกิดการ มันไม่ไม่สมดุลอะธรรมชาติมันผิดผิดแผกไปนะคะ แล้วก็วิธีการใช้ชีวิตนะคะ ของทุกคนก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย แล้วคราวนี้ก็เราจะมาพูดถึงว่าในอนาคตที่เรานั่งคาดคะเนกันนะคะ อันนี้ในความคิดส่วนตัวนะ แฮชแท็กความคิดส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถคิดคิดออกไปอีก คุณสามารถคิดแบบอื่นได้นะคะ อันนี้พี่ออมก็จะบอกว่าเท่าที่พี่ออมสังเกตนะในวิถีชีวิตของพี่ออมนี่คือผู้คนนะคะ เริ่มเริ่มที่จะ เอาเรื่องแรกก่อน เอาเรื่องแพคเกจจิ้งก่อนดีกว่า แพคเกจจิ้งก็คือเป็น แพ็กเกจก็คือรู้อยู่แล้ว แพ็กเกจก็ตรงตัวหมายถึงเป็นการเอาสมมติว่าเราทำอาหารนะคะ แล้วก็แพ็กเกจของเราเมื่อก่อนเราก็ใช้พลาสติกนะ ใช้พลาสติก ใช้กล่อง ใช้ <coughs> สิ่งที่ผลิตมาจาก โรงงานอุตสาหกรรมหรือว่า นั่นแหละเครื่องจักรนะคะทำออกมาแต่ว่ามัน มันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม คนก็หันมาใส่ใจในการที่จะ คุณสังเกตสิ พอ พอ พอมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจด้วยนะ พอเศรษฐกิจนะคะ มันเริ่มมีการขยับต้นทุนของการผลิต พวกแพ็กเกจเนี่ย ในราคาที่สูงนะ คือพ่อค้าคนกลางหรือไม่ก็จะเป็นคนที่เป็นเจ้าของ โรงงานใหญ่ๆเขาผลิตอะไรพวกนี้ออกมาแล้วมันมีราคาที่แบบ แพงขึ้นหรือวัตถุดิบในการปรุงอาหารอะไรมันแพงขึ้นไปหมดเลยนะคะ หมูไก่หมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยมันแพงขึ้นมากเลย คราวนี้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็จะมา วิเคราะห์กันแล้วว่า ทำยังไง เพื่อลดต้นทุนแล้วก็ได้กำไรอาจจะได้ให้ได้กำไรบ้างนะคะ ในการที่เขาจะจะนำเสนออาหารของเขาอะไรเงี้ยหรือผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยแล้วก็ต้องเป็นการเนื่องจากลดต้นทุน ได้แล้วเนี่ยยังจะต้อง ต้องเป็นจุดขายด้วยในตัวอะไรเงี้ยนะ หลายคนนะคะที่ประกอบกิจการทางด้านอาหารหรือว่าต้องใช้แพคเกจจิ้งเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดได้แล้วว่า อืมแต่ว่ามันต้อง match กับ เขาเรียกอะไร match กับ product ของคุณด้วยนะอืมไม่ใช่ว่าแบบ เอาสบู่มาห่อใบตอง <laughs> เนี่ย สบู่ทาผิวนะคะแล้วเอ่อเพื่อผิวขาวมีคอลลาเจนแล้วก็เอาใบตองห่ออย่างนี้ไม่ใช่นะเออคุณต้องดูด้วยว่ามันต้องมันต้อง balance กับผลิตภัณฑ์ของคุณด้วยนะเออแล้วคราวนี้วันดีคืนดีเนี่ยพี่ออมไปนั่งนั่งเขี่ยนะคะอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วไปเจอไปเจอเอ่อแม่ค้าเจ้าหนึ่งนะคะที่เขาอยู่ใน ในโลกออนไลน์เนี่ย เขาทำ เป็นอาหารพื้นบ้านธรรมดานี่แหละนะคะ ข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียวไก่แบบทาขมิ้นหรือว่าเป็นสูตรของเขาน้ำจิ้มของเขาราดราดไม้เนี่ยแหละนะคะ แล้วเขาก็ดึงไม้ออกนะคะ แล้วบังเอิญว่าไปเห็นในขั้นตอนของการแพ็คนะคะ ของการแพ็คข้าวเหนียวกับกับไก่อันเนี้ยนะ โดยการจริงๆมันก็ถ้าคนไม่สนใจหรือก็จะมองเป็นว่าอ้าวก็ขายข้าวเหนียวกับไก่ปิ้งธรรมดานี่แหละนะคะ แต่วิธีการที่เขาใช้แพ็กเกจเนี่ยเขาไม่ใช้ถุงพลาสติกนี่สิ นี่สิที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเเขาเอาใบตองนะคะ ใบตองของเรานี่แหละรุ่นของปู่ย่าตายายนี่แหละใบตองนะคะ มาห่อจริงๆถามว่าแปลกไหมบางคนก็บอกว่ามีมานานแล้วนะ รู้สึกนานแล้วแต่ใช่คุณรู้สึกนานแล้ว แต่ก็ไม่ค่อยน้อยคนนะคะ น้อยน้อยแม่ค้าน้อยเจ้ามากเลยที่เอามาใช้นะ อย่างมีบางเจ้าเท่านั้นที่ยังเห็นห่อปลาทูอยู่ แต่ที่น่าแปลกใจเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แปลกใจที่เขาเอาใบตองมาห่อข้าวเหนียวนะ ไม่ได้ไม่ได้แปลกประหลาด เพราะว่าอาจจะเห็นนานแล้วเราคุณอาจจะเห็นหลายเจ้าแล้ว แต่ที่บอกว่าอนาคตนะคะ แล้ววิธีการห่อของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครก็คือการ การ ใช้ ใช้ไม้ไม้ไผ่กลัดใบตองนี่ก็เราก็เห็นมาตั้งแต่รุ่นตายายเนาะปู่ย่าตายาย แต่วิธีการเอาอะไรนะแทนแทนยางรัดอ่ะก็คือ เอ่อไม่รู้ว่าเขาเรียกเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นเล็กๆๆๆนะ น่าจะไม่ ไม้ไผ่แบบอ่อนอะไรอย่างนี้แหละนะหรือตัวสารอะไรสักอย่าง ก็เอามามัดผูกให้มันเหมือนกับสมัยก่อนสมัยที่ ที่ น่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ที่เราเห็นน่ะ ในในภาพยนตร์บางเรื่องน่ะ อืมนะสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่าที่เขายังไม่มีถุงเขาก็ใช้ใบตองแล้วก็ แต่อันนี้น้องเขามัดน่าสนใจกว่านะคะ มัดแล้วออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็สามารถมา adapt ใช้แล้วก็มีอะไรเสียบนะ ไม้เสียบเพื่อให้แบบ จิ้มแล้วทานได้หรือว่ายังไงนี่แหละ นะคะ ประมาณนี้ถ้าถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วย เอ่อเสียบลงไปห่อก็จะห่อเป็นลักษณะแบบอุ้มๆอย่างนี้แหละนะคะ เป็นทรงคล้ายๆกระทง ทรงไม่ใช่กระทงแบบกลมๆนะ เป็นเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยสามเหลี่ยม แล้วก็มัดโอ้ยด้วยความชำนาญมากนะคะ ไปดูแล้วก็เพลิดเพลินนะทำให้ทำให้อาหารในนั้นนะคือมันก็มันก็เก็บอุณหภูมิของความร้อนของข้าวเหนียวไว้ด้วยได้ด้วย แล้วก็ไก่ โอ้ไก่เราเรือไก่ได้ด้วยทั้งไก่ทั้งข้าวเหนียว แล้วมันดูแบบเออมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันได้ feel ที่แบบว่า โอ้โหแบบมันมันดูน่ากินมันดูแบบน่าสนใจ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ว่าเป็นจะเป็นอาหารอย่างอื่นก็ได้นะคะอืมที่คุณจะต้องมาปรับเปลี่ยน ทำไมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าเออมีความรู้สึกว่าอนาคตนะคะ คนเราอ่ะถ้านี้เปลี่ยนมาเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนอกจาก packaging ของ Product แล้วเนี่ย ยังมีสิทธิ์ที่ว่าคนเราก็เริ่ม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 ที่จะกลับมาสู่ความเป็นธรรมดานะคะ ความเป็นธรรมชาติ การที่สมัยเมื่อก่อนคนเราไม่ฟังหรอก เพราะว่าลูกหลาน สมัยนี้ก็คือไปเรียน อยู่ในเมืองหลวงในเมืองใหญ่นะคะ เข้าไปอยู่ในองค์กรที่เป็น ไอทีซะส่วนใหญ่ เข้าไปอยู่กับเทคโนโลยีซะส่วนใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนอีกจำนวนมากๆมหาศาลเลยที่ที่เขาเป็นเจ้าของกิจการ ซึ่งมีเยอะมากกว่าคนที่ทำงานบริษัท นะ P'aom คาดคะเนแบบนี้นะ ว่าเขา ค่อยๆปรับเปลี่ยนตัวเองให้ไปอยู่ในยุคของคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะ เขาจะใช้ช